ผ้าไหมยายทอง ยายทองเป็นลูกสาวคนเดียวของนายเหมอและนางพวง ครอบครัวทำอาชีพปลูกหม่อนไหมและทอผ้าไหมขาย สมัยยังเล็ก ยายทองชอบวิ่งเล่นซ่อนหาในสวนและห้องเก็บหนอนไหม เธอกลัวหนอนมาก และบังเอิญว่าวันนี้เล่นซ่อนหาแต่ไปหลบอยู่ในห้องเก็บบ่มตัวหนอน มีไม้ระแนงเป็นชั้นๆ และกระด้งเรียงเต็มซ้อนกันไปหมด บังเอิญเธอหลบอยู่ข้างๆกระด้ง เพื่อนก็หา ระหว่างเพื่อนหานั้น ยายทองเอามือไปจับกระด้งหนอน แล้วก็ไต่ขึ้นตามตัว ทองกระโดดร้องรั่น เพื่อนๆก็พากันหัวเราะชอบใจ ทอง บ้านปลูกหนอนไหมแท้ๆ ยังกลัวอีกเหรอ ก็ได้พากันหัวเราะชอบใจกันสนุกสนาน หมู่บ้านแห่งนี้ ผู้คนต่างทอผ้าไหม เพื่อขายเลี้ยงชีพ ยายทองโตเป็นสาวก็ได้สืบทอดต่อพ่อแม่ ทั้งการย้อมสีผ้า ทอลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตระกูล บ้านของยายทองนั้นได้รับรางวัลลายผ้าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกปี จนมีเพื่อนบ้านอิจฉาตาร้อน แอบลอบเอายามาวางฆ่าตัวหนอนไหม จนทำให้ยายทองเกิดความเสียหายอย่างมาก ยายทองนั้นก็พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อจะแก้ไขสารพัดวิธี ทำให้ไม่มีตัวหนอนไหมช่วงหนึ่ง และปีนี้ก็มีประกวดลายผ้าสวยงามประจำปีอีกครั้ง ยายทองคิดว่ายังไงก็คงทำไม่ทัน ก็ได้ท้อใจ พ่อแม่อุตส่าห์พร่ำสอนมาเป็นอย่างดี กะว่าปีนี้จะได้โชว์ฝีมือให้เต็มที่ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด แม่เฒ่าเดินมาหา
ทองเอ้ย เอาผ้าผืนนี้ไปนะ แม่ทอไว้ให้เอ็งตั้งแต่สมัยยังสาวๆ กะว่าจะเอาไว้ให้เอ็งใส่แต่งงาน ผืนนี้มีเพียงผืนเดียวในโลก มันเป็นของลูก
ยายทองดีใจและเห็นลายผ้าที่แปลกตา มีความทันสมัยเอกลักษณ์ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้เป็นวันประกวด ทองก็ได้รีบไปที่เวที รีบจนไม่ทันดูว่าข้าวของที่ตนเองเตรียมไว้ ดันวางไว้ที่โต๊ะหลังเวที เพื่อนบ้านมาเห็น เขาได้ขโมยมา แล้วนำไปสลับกับผ้าพื้นขาดๆลายเก่าๆ ให้เป็นของยายทองแทน เขาก็แอบเอาผ้าของยายทองใส่ถุง พอถึงเวลาประกวดต่างก็ขึ้นเวที กรรมการก็เดินขึ้นมาให้ทุกคนโชว์ลายผ้าของตนเอง ปรากฏว่ายายทองนั้นขาดลุ่ยเป็นเส้นๆ เนื้อผ้าก็มีสีที่ซีดตก แต่ยังคงเห็นลายที่สวยงามของผ้าอยู่ ยายทองตกใจ ทำไมผ้าตนเองหายไป พอถึงของเพื่อนบ้านเอาขึ้นมาให้กรรมการได้ตรวจ ก็พบว่านั่นเป็นผ้าไหมของตนเอง มีเพียงหนึ่งเดียวที่แม่ทำให้ แต่บนเวทีนั้นเขาห้ามทักท้วงกัน ยายทองเลยต้องนิ่งเฉย ยืนมองดูน้ำตาไหล เพราะผ้าผืนนี้เป็นของแม่ตนเองที่ตั้งใจทอไว้ให้ลูกสาว กรรมการก็ประกาศผลต่อมา ยายทองกำลังจะหันหลัง เพราะคิดว่าตนนั้นได้ตกรอบไปแล้ว ทองทอง คุณจะไปไหนคะ เรายังไม่ได้ประกาศผลเลยนะ เธอจึงหันกลับมา แล้วยืนก้มหน้าทั้งน้ำตา กรรมการก็ได้ประกาศว่า ผู้ชนะครั้งนี้คือยายทอง แกเองก็แปลกใจว่าทำไมถึงชนะได้ ผ้าที่โชว์ก็ขาดขาดสีซีดๆ ผู้ชมก็แปลกใจเช่นเดียวกัน กรรมการก็ได้ชี้แจงว่า เราต้องการผ้าแนวแบบใหม่ ให้ฉีกแนวออกไป เพื่อนำส่งต่างประเทศ เพื่อนบ้านรีบแจง โต้แย้งว่าผ้าที่ขาดนั้นเป็นของตนเองไม่ใช่ของยายทอง แต่กลับพลิกล็อก โจรนั้นก็ได้สารภาพความจริงจากปากตนเองแล้ว กรรมการเลยยกเลิกการประกวดแข่งขันปีนี้ แล้วได้ทำทัณฑ์บนเพื่อนบ้านขี้อิจฉา โกงการประกวด บ้านเขานั้นมองหน้าใครไม่ติดเลย ยายทองเลยเดินไปหา และชักชวนให้มาทำผ้าที่บ้านตนเพราะสงสาร คงไม่มีใครคบเขาแล้ว ยายคิดว่าเขาคงไม่กล้าทำอะไรแล้ว เข็ดไปอีกนาน แรกๆ เขาก็ทำตัวดีน่าสงสาร พออยู่ไปมากลางดึก แอบเอาสีย้อมผ้ามาสาดใส่ผ้าย้อมที่ยายทองอบไว้ จนเช้ามายายทองมาเห็น นั่งร้องไห้เสียใจ ส่วนเพื่อนบ้าน หลังจากที่กลั่นแกล้งยายทองเสร็จ เขาก็ไม่ได้มาบ้านยายทองอีกเลย แม่เฒ่าก็ได้ปลอบใจยายทองผู้เป็นลูก และก็ได้ให้กำลังใจ บอกเล่าเหตุการณ์ตนเองสมัยสาวๆ ที่ทำสวนไหม ปลูกเป็น5 ไร่ 10 ไร่ โดนคนกลั่นแกล้งวางยา มาวางใส่ต้นหม่อนจนตายเรียบ แม่กับพ่อเฒ่ากว่าจะเริ่มกลับมาตั้งหลักได้ แสนสาหัส เมื่อก่อนยิ่งลำบากกว่านี้ เพราะเงินทองก็ไม่ค่อยมี แถมยังมาเจอไล่ที่อีก อุปสรรคมากมาย พอยายทองฟังแล้วก็เช็ดน้ำตา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ จู่ๆมีชาวบ้านมารวมตัวกันที่บ้านยายทอง ตะโกนด่าว่ายายทอง ว่าแอบเอาสีย้อมผ้า ไปสาดใส่ผ้าบ้านคนอื่น เพราะมีเพื่อนบ้านไปยุยง พูดให้ร้าย ทั้งๆที่เพื่อนบ้านเองคนดังกล่าวนั้น เป็นคนทำทั้งหมด ให้ร้ายยายทอง จนไม่มีใครมาทำงานช่วย ตอนนี้ผู้คนต่างอารมณ์ร้อน อธิบายไปอะไรก็ไม่มีใครฟัง ยายทองเลยเดินหน้าเข้าบ้าน ไปที่ห้องเก็บไหม และนั่งอยู่ครู่หนึ่ง พ่อเฒ่าเลยเดินเอากางเกงผ้าไหมลายไทย คนที่นี่เขาไม่ทำกัน เพราะมันยากมาก แต่พ่อเฒ่ากับแม่นั้น สมัยยังหนุ่มสาวทำมาสารพัดอย่างที่ทำให้มีรายได้ แต่เมื่อก่อนนั้น ผู้นำเขาไม่ยอมให้ทำ มันไม่เป็นการอนุรักษ์ของเดิม แต่ปัจจุบันผู้นำชุมชนคนใหม่เป็นคนเก่งนักพัฒนา เขาไม่ปิดกลั้น ยายทองเลยตัดสินใจ เลือกที่จะทำกางเกงผ้าไหมลายไทย เป็นเอกลักษณ์ประจำตระกูล ออกมาวางขายตามแหล่งท่องเที่ยว แรกๆก็ขายไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว แต่ยายทองทำออกมาเยอะมาก เลยเดินทางเข้าเมือง มาหาเปร่ขายให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า จ้างชาวบ้านที่พอจะช่วยมาทำได้ ยายทองก็เดินหน้าหาบกระจาดคู่กายไป แล้วก็เดินตามที่มีผู้คนพลุกพล่าน บังเอิญมีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวเป็นผู้ดี งดงาม ผิวพรรณผุดผ่อง เรียกยายทองให้หยุด แล้วขอดู พอหยิบผ้าขึ้นมาดูนั้น เขาก็ตกตะลึงในความงามของลายผ้าไหม นำมาประยุกต์ได้ทันสมัย ทำเป็นกางเกงได้สวยงาม เขาเลยเหมาหมด ซื้อทั้งหมดเลย ยายทองดีใจมาก รีบกลับมาแจ้งข่าวให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฟัง ทุกคนก็ดีใจ และตั้งใจทำอย่างปราณีตที่สุด วันต่อมาทุกคนกำลังทำอย่างขมักเขม้น มีรถตู้สีบรอนซ์ทองมาจอดอยู่หน้าบ้านยายทอง และหญิงคนดังกล่าวนั้นที่เหมาซื้อครั้งก่อนก็เดินลงมา ยายทองเห็นเลยบอกพ่อแม่ว่า เธอเป็นคนที่ซื้อไปคราวที่แล้ว พ่อแม่เห็นปรากฏว่าหญิงคนนี้เธอเป็นผู้สูงศักดิ์ เลยนั่งลงคำนับ แถมยังใส่กางเกงตัวที่ซื้อไปจากยายทองเมื่อครั้งก่อน แม่เฒ่าบอกเป็นบุญของครอบครัวจริงๆ และนับแต่นั้นมา ผ้าไหมของยายทองก็เป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองและต่างเมืองแบบนี้ตลอดมา จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องโสนน้อยสตอรี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป นิทานชาวบ้านเล่าเรื่องดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ